ชิ้นงานต่อไปนะครับจะเป็นฝาล็อกตัว โครงฝาหลังไว้กับตัวพัดลมนะครับ เริ่มมานะครับแล้วก็เปิดไฟล์ part นะครับแล้วก็เลือกที่ Sketch Front Plane นะครับ จากนั้นนะครับเราสร้างวงกลมขึ้นมานะครับจากจุด Origin วงนอกสุดมีรัศมีเท่ากับ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า เพื่อให้ได้ diameter เท่ากับ ห้าสิบแปด ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมทำการ extrude มันขึ้นมาเลยนะครับ หนึ่งมิลลิเมตร โอเค เมื่อเรา extrude มันขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ วาดบน เฟสนี้นะครับ โดยมันจะเป็นวงกลมนะครับที่มี รัศมีเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ในวงกลมเนี่ยจะมีอยู่จะมีวงกลมเล็กๆนะครับ สี่จุด ที่มีรัศมีเท่ากับ สองจุดห้า นะครับ โอเค เราได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ trim นะครับในการตัด แล้วก็ทำการ fillet ตรงนี้นะครับ ศูนย์ ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับ โอเค เราจะได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ในขั้นตอนต่อไปนะครับทำการ extrude มันขึ้นมา เราจะทำการ extrude extrude มันขึ้นมานะครับ แปด มิลลิเมตร ตกลงนะครับ เราจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> จากนั้นนะครับทำการ ผมจะทำการ fillet ทั้งหน้าตัดนี้เลยนะครับ หนึ่งมิลลิเมตร โอเค เราจะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำการเจาะ ผมก็จะทำการสเก็ตที่หน้าตัดนี้ จะมีรัศมี <coughs> รัศมีเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ extrude cut ตกลงนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการ เชลมัน หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เราจะได้มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะทำการสร้างเพนใหม่ขึ้นมานะครับ เพน อ้างอิงจากหน้าตัดนี้นะครับ ให้มันติดไปเลย โอเค ตกลง จากนั้นทำการวาดเส้นตรงนะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปดู สร้างเส้นตรงนะครับ สองเส้นนะครับ โอเค กำหนดขนาดนะครับ โดยเส้นตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ <coughs> จริงๆแล้วมันจะต้อง โอเค งั้นเดี๋ยว ผมทำเส้นโค้งนะครับ three point กับจุดนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็ตรงนี้ จะได้ออกมาหนึ่งเส้น แล้วตรงนี้นะครับ เราเลือกที่ up to surface นะครับ แล้วก็ surface เนี่ยเลือกตรง surface นี้นะครับ แล้วก็ถูกต้องนะครับ เราจะได้ออกมาเป็นครีบหนึ่งครีบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทำการ circular pattern นะครับ โดยใช้ในส่วนที่ extrude นี่นะครับ ไอ้ feature เนี่ย โอเคก็ เราใช้เส้นนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่อัน เราจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ สำหรับไอ้เจ้าตัวฝาตัวล็อกเนี่ยนะครับ ของ โครงลวดด้านหลังนะครับ ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ